Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
วันนี้โทริจะพาทุกคนมา ดูไดโนเสาร์ยักษ์กันนะครับ แต่ไดโนเสาร์ที่โทริจะพาทุกคนมาดูมันอยู่ที่นิคาซ่า ที่รัชดาภิเษกนะครับ นี่เลยนะครับไดโนเสาร์มีหงอน อยู่หน้าพลาซ่าเลยนะครับ ตัวมันโตและใหญ่มาก ตัวมันนิ่มนิ่มแต่ระวังไฟดูดนะครับ ไดโนเสาร์พันธุ์ โลโลฟัส พาราโซ โลโลฟัส เป็นประเภทกินพืชนะครับ ลักษณะพิเศษหงอนบนหัวส่งเสียงได้ เหมือนเครื่องดนตรีไว้เรียก พวกพ้อง ปากจะเป็นเบนเหมือนเป็ด และสงหงอน จะอยู่หลังศีรษะ ป่ะเดี๋ยวตามโทริไปดูอีกตัวหนึ่งละกันนะครับ ตัวนี้ชื่อไทเซเรทอป หรือไดโนเสาร์สามเขานะครับ ไทเซเรทอปเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ หนักถึง 8 ตันนะครับ ไทเซเรทอปตัวนี้กินจุกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆกินวันหนึ่งถึง 500 กิโลกรัมเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ยังจะมีไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะคอยาวมาก เป็นไดโนเสาร์กินพืช ลักษณะเด่นคือคอยาวและ หางที่ยาวมาก หางที่ยาวๆเอาไว้ฟาดศัตรู ปกติเราจะเจอกันบ่อยๆในหนังการ์ตูนนะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระเอกที่ใครก็หลงรัก ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งช่องโทริพานั่งรถไฟให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย